No more. I wanna f, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party. Touch, touch, touch. But I got nobody here on my own. I wanna f, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. Since the day we parted. Touch, touch, touch. But I got nobody.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มถุงหอมนะคะ จะมานำเสนอและให้ความรู้เกี่ยวกับถุงหอมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักถุงหอมนะคะ เรามารู้จักน้ำหอมกันก่อนเลย น้ำหอมนะคะถูกใช้เมื่อ สี่พัน ปีที่แล้วนะคะ หรือตั้งแต่ในสมัยของเมโสโปเตเมียเลยนะคะ แล้วในรูปแบบของการใช้น้ำหอมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบของการเผาและทำให้เกิดกลิ่นนะคะ โดยสิ่งที่นำมาเผานะคะจะเป็นยาง ขี้ผึ้ง และเปลือกไม้ค่ะ เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าเครื่องหอมหมายถึงอะไร และชาติไหนเป็นผู้ริเริ่มการทำน้ำหอมขึ้นมา วันนี้นะคะกลุ่มของเรานะคะก็ได้นำคำตอบมาให้เพื่อนๆกันแล้วนะคะ ใครอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ เครื่องหอมนะคะหมายถึงอันซึ่งกลิ่นหอมที่สามารถรับรู้ได้ด้วยการดมกลิ่นนะคะ และชาติแรกที่เป็นผู้ริเริ่มการใช้เครื่องหอมนะคะ นั่นก็คืออียิปต์นั่นเองนะคะ ชาวอียิปต์สมัยก่อนนะคะ ได้รู้จักการนำยางชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมนะคะ มาประดับร่างกายนะคะ โดยการนำยางไม้ชนิดต่างๆ มาผสมเข้าด้วยกันกับเนื้อไม้นะคะ โดยเรียกเครื่องหอมชนิดนี้ว่ากาฟีนั่นเองนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ ชาวอียิปต์นิยมทำเครื่องหอมเพื่อมาบวงสรวงเทพเจ้านะคะ ต่อมาได้คิดค้นพัฒนาเครื่องหอม และได้นำดอกไม้ ยางไม้ เนื้อไม้บางชนิดมาต้มคั้น เพื่อให้ได้เป็นน้ำมันหอมระเหย เพื่อนำประโยชน์มาใช้จนได้ในถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ กลิ่นที่นิยมมาทำน้ำหอมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ที่สามารถหาและปลูกได้ในประเทศไทยของเราเลยนะคะ โดยดอกแรกนะคะจะเป็นดอกมะลินะคะ ถูกใช้เป็นเครื่องหอมมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การนำดอกมะลิไปลอยน้ำเพื่อนำไปต้อนรับแขกผู้มาเยือนที่บ้านนะคะ สองเลยนะคะ นั่นก็คือดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลเนี่ยนอกจากจะมีกลิ่นที่หอมนะคะ ยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วยนะคะ แล้วดอกพิกุลนะคะยังขึ้นชื่อเรื่องความหอมที่ยาวนานอีกด้วยนะคะ คนเลยนิยมที่จะเอามาทำเป็นน้ำหอมกันนะคะ สามนะคะก็คือดอกจำปีนะคะ ดอกจำปีนะคะเป็นดอกไม้ที่มีความหอมในเวลากลางคืนนะคะ และยังมีกลิ่นหอมอมเปรี้ยวอีกด้วยนะคะ จะทำให้รู้สึกถึงความสดชื่นและผ่อนคลายได้ดีอีกด้วยค่ะ เรารู้จักประวัติความเป็นมาของน้ำหอม และก็กลิ่นที่นิยมมาทำน้ำหอมแล้ว เรามารู้จักประเภทของน้ำหอมด้วยกันดีกว่าค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือประเภทของ iFlash นะคะ เมื่อได้ยินหรือได้เห็นคำว่า iFlash อยู่บนกล่องนะคะ สันนิษฐานได้เลยนะคะว่าน้ำมันขวดนี้นะคะ ไม่ใช่สิ น้ำหอมขวดนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่มีความเจือจางที่สุดแล้วนะคะ โดยจะมีน้ำมันหัวน้ำหอมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ โดยกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นน้ำและแอลกอฮอล์ค่ะ ประเภทที่สองนะคะ นั่นก็คือประเภทของ Eau de Cologne นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าโคโลนนั่นเองนะคะ โดยน้ำหอมชนิดนี้นะคะ จะมีหัวเชื้อน้ำหอมอยู่ที่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ กับ iFlash แล้วเนี่ย จะมีกลิ่นที่หอมยาวนานและติดทนนานกว่า iFlash นะคะ ประเภทที่สามนะคะ นั่นก็คือเป็นประเภทของ Eau de Toilette นะคะ เป็นประเภทที่เราจะเห็นพบบ่อยที่สุดตามเคาน์เตอร์ขายน้ำหอมนะคะ และยังเป็นประเภทน้ำหอมที่ส่วนใหญ่เราจะเรียกกันว่า Toilet ด้วยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เป็นความหมายในภาษาอังกฤษที่แปลว่าห้องน้ำนะคะ โดยน้ำหอม ประเภทนี้นะคะ มักใช้ในการแต่งตัวหลังอาบน้ำค่ะ ประเภทที่สี่นะคะ นั่นก็คือน้ำหอมประเภท Eau de Parfum นะคะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Perfume นะคะ ตามภาษาอังกฤษนะคะ แต่อันที่จริงต้องระวังการเกิดการสับสนกันด้วยนะคะ เพราะว่า Eau de Parfum กับ Perfume นั้นเป็นน้ำหอมคนละประเภทกันนะคะ โดย Eau de Parfum นะคะ จะมีหัวน้ำหอมอยู่ราวราวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ค่อยเกินจากนี้เท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าความเข้มข้นจะมากกว่า Eau de Toilette อีกระดับนะคะ และกลิ่นจะติดตัวเราประมาณ หกถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะคะ ประเภทที่ห้านะคะ นั่นก็คือประเภทของ Parfum หรือว่า Perfume นะคะ อย่างที่เราบอกกันไว้เมื่อตอนประเภทที่สี่นะคะว่า Eau de Parfum กับ Perfume นะคะ นั้นเป็นตัวละตัวแบบคนละตัวกันนะคะ นั่นเพราะหากเราเรียกว่า Parfum หรือ Perfume อย่างโดดๆเดี่ยวๆเนี่ย ตามหลักนะคะ จะย่อมหมายถึงน้ำหอมประเภทที่มีน้ำมันหัวน้ำหอมประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผสมอยู่นะคะ น้ำหอมประเภท Parfum หรือ Perfume เนี่ย จึงมีเนื้อสัมผัสที่มันวาวมากกว่าน้ำหอมประเภทอื่นๆนะคะ ด้วยส่วนผสมของน้ำมันหัวน้ำหอมที่มากกว่านั่นเอง ด้วยตามความเข้มข้นที่มากกว่านั้นจึงมีราคาแพงกว่าน้ำหอมประเภทอื่นด้วยค่ะ และกลิ่นจะอยู่ติดตัวทนกว่า โดยสามารถติดตัวเราได้ถึง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว และไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคานะคะ เพราะว่ามันแพงมากๆค่ะ ในการทดลองน้ำหอมนะคะ เราควรที่จะลองฉีดกลิ่นที่คิดว่าตัวเองชอบที่สุดนะคะ ลงไปที่ข้อมือ และทิ้งไว้สักประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนนะคะ เพื่อให้ได้รับรู้ในกลิ่นที่เป็นกลิ่นของมันจริงๆนะคะ ที่จะอยู่กับทนกับเราไปทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นแรกที่เราจะได้กลิ่นเนี่ย มันจะอยู่ได้แค่ถึง สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปกลิ่นก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นกลิ่นกลางค่ะ แล้วก็พัฒนาไปเป็นกลิ่นพื้นฐานนั่นเอง ต่อมานะคะ ในการเลือกน้ำหอมที่จะเข้ากับบุคลิกเราที่สุดนะคะ ก็ควรจะเน้นเป็นกลิ่นที่เราชอบนะคะ แล้วแบบว่าดมไปก็รู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเราที่สุดนั่นเองค่ะ กลุ่มถุงหอมขอแนะนำและให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำหอมเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ